ดูมวยสด โจณัฐวุฒิพบลุคลิสซี่ช่องถ่ายทอดสดมวยไทยศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด ประฝีมือกับ ซ้ายดารา ตะวันฉายพีเค แสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ อย่างได้ใจจริงๆสำหรับโจณัฐวุฒินักมวยชาวไทยจอมเก่ามากประสบการณ์วัย สามสิบสี่ ปี ที่ถึงแม้จะแพ้คะแนนตะวันฉายแบบเอกฉันท์ในศึก ONE Fight Night สิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโจณัฐวุฒิก็ชกแบบสู้ไม่ถอยได้ใจแฟนมวยไปเต็มๆล่าสุดโจณัฐวุฒินักชกมาดสุขุมวัย สามสิบสี่ ปีจากเมืองย่าโมโคราชคลุกคลีกับวงการหมัดมวยมา ยี่สิบ กว่าปี กำลังมีคิวขึ้นชกกติกามวยไทยที่สนามมวยเวทีลุมพินีอันเป็นตำนานครั้งแรกในชีวิต ซึ่งจะพบกับลุค ลิซซี่จอมบูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมวยไทยตัวตึงของสหรัฐอเมริกาที่จะมาเปิดตัวครั้งแรกบนรายการระดับโลก โดยเตรียมวัดฝีมือกันในศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วงเวลา prime time อเมริกาซึ่งตรงกับเวลา แปดนาฬิกา ของวันเสาร์ที่วันที่ เก้า ธันวาคม หกสิบหก แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด ในสนามผ่านทางไทย ติ๊กเก็ตเมเจอร์และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ โอ เอ็น เอฟ ซี ดอท คอม และ Instagram โอ เนแชมป์ สำหรับโจณัฐวุฒิที่กำลังเตรียมสู้ในกติกามวยไทยเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีห้าเดือน อดปลื้มใจไม่ได้ที่จะได้กลับมาโชว์ฝีมือในสนามมวยเวทีลุมพินีที่ได้ชื่อว่าเป็นเมกะของศิลปะมวยไทย โดยเจ้าตัวพร้อมสู้เต็มที่ให้ทุกคนประทับใจเหมือนเดิม โจณัฐวุฒิถึงกับบอกว่าไฟนี้จะเป็นการชกมวยไทยที่สนามมวยเวทีลุมพินีเป็นครั้งแรกของผม มันคือสนามมวยในตำนานผมชกมวยไทยมาหลายปีแล้ว ในที่สุดก็ได้ชกที่นี่สักที ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษเพราะเป็นนักชกประเภทสู้แบบเต็มที่อยู่แล้ว ขอทำให้การแข่งขันออกมาสนุกมากที่สุดเท่านั้นก็พอครับ แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึก ONE Fight Night สิบเจ็ด ในสนามผ่านทางไทยติ๊กเก็ตเมเจอร์ และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ โอ เอ็น เอฟ ซี ดอท คอม และ Instagram โอ เนแชมป์ ช่องทางถ่ายทอดสด Facebook YouTube ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน บักอบู ดอท ทีวี มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูมวยสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า โจณัฐวุฒิพบลุคลิสซี่ รับชมถ่ายทอดสด โจณัฐวุฒิพบลุคลิสซี่ รับชมถ่ายทอดสด ภาพจากวันแชมเปี้ยนชิพ